ทุกสายตาคนแวดวงทั้งเศรษฐกิจการเมืองประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องโฟกัสไปที่นี้เลยครับ
ครับ ไปสองศาล
ศาลนี้เลย
หนึ่งศาลรัฐธรรมนูญเราพูดไปแล้ว
ใช่
อีกสองหนึ่งศาลอาญา
ศาลอาญาซึ่งจะมีอัยการจะนำตัวคุณทักษิณไปฟ้องต่อศาล
ศาลอาญารัชดานี่แหละ ใช่ ที่จริงเนี่ยมันใกล้กันเลยนะ
ติดกัน
สำนักงานอัยการสูงสุดคนละรั้วเท่านั้นเอง
ก็รู้ว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกสายตาต้องโฟกัสตรงนี้แต่แน่นอนครับในฝั่งของคุณทักษิณทนายความของคุณทักษิณก็มองว่าถึงแม้จะเลยจากจุดของอัยการสูงสุดมาแล้วเนี่ยแต่เกมการต่อสู้หรือว่าเคล็ดลับต่างๆเนี่ยยังมีอีกมากนะ
ครับ ครับ มีเยอะเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยครับเขาตอนนี้เขาอะไรแล้วพูดไปข้างหน้าแล้วแต่ว่าบางคนยังคิดข้างหลังว่าคุณทักษิณจะเลื่อนจะไปไม่นั่นร้องขอความเป็นธรรมให้อัยการไปสั่งใหม่
ครับ ไม่ใช่ ตรงนั้นมันไม่ใช่ละ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเดิมไปข้างหน้าแล้ว
เดินไปข้างหน้า
จะสู้ยังไงเพราะฉะนั้น
ครับ
เอกสารที่ขอความคุณทักษิณขอความเป็นธรรมไป2
ร้อง
ครั้งนะ
ครั้งแรกช่วงตอนกลับมาใหม่
ตอนมากับ และครั้งที่2เมื่อเนี่ยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นใครคิดว่าการยื่นครั้งสองเพื่อให้อัยการกลับคำนั้นไม่ใช่ฮะแต่การยื่นครั้งสองเพื่อไปข้างหน้าเป็นเอกสารสำคัญในการสู้ชั้นศาล
ใช่ครับ ถูกต้อง เป็นเอกสารที่จะเป็นบัญชีพยานเขาเรียกนะภาษากฎหมายเขาเรียกบัญชีพยานในศาล
ก็บัญชีพยานครับ
นะทีนี้เนี่ยเรื่องของคุณทักษิณที่เป็นคดีเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นไปพูดนู่น เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว15 ปีที่แล้วนะ
9 พย 52 ครับ
9 พฤศจิกายน 52นะไปสัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้
ครับ
ซึ่งก็ทำให้ ตอนนั้นคณะรัฐประหาร
ครับ
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ชี้นำโดยกองทัพด้วยนะ
ใช่
โดยกองทัพเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยพูดแบบนี้มันเข้าสู่เรื่องม .112 แล้ว
นี่ ตอนปี 58
พูดปี
ครับ
52 หลังจากนั้นเนี่ย
กี่เดือนกว่าจะ
คสช.
กี่ปีกว่าจะเอาเหตุการณ์
ห่างกัน6 ปี
6 ปีเอาเหตุการณ์6ปี
6 ปี 5 ปีครึ่งอ่ะ6ปี
มายื่นมาฟ้อง
มายื่นหลังจากตัวเองยึดอำนาจเป็นรัฐาธิปัตย์แล้ว
โอ้ นะ
นะก็คสช.ไปแจ้งความเอาผิดกับคุณทักษิณนะฮะ ในบก.ปทบก.
ใช่
ปท.คืออะไร
ก็เกี่ยวกับ
เหมือนไอการนำเข้าสู่
คอมพิวเตอร์ สู่
คอมพิวเตอร์เป็นเท็จ
ระบบคอมพิวเตอร์ใช่ถูกต้องครับ
นะและก็วันที่ 19 กุมภาพันธ์ปี 2559 เนี่ยอัยการรับสำนวนคดีคุณทักษิณเนี่ยนะครับผิดพรบคอม
นั่นแหละครับ
เข้าปตท
ใช่
ปทนะฮะ
ครับ
19 กันยานะครับ 2559 เนี่ยนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้อง แต่ผู้ต้องหานะครับหลบหนีคือตอนนั้นคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ
ครับ ตรงนี้สำคัญนะ19 กันยา59เนี่ยเพราะอัยการสูงสุดปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มองว่าเขาว่าเพราะมันดำเนินการมาก่อนแล้ว
ครับ
เพราะแต่กลับตรงนี้โอ้มันต้องมีหลักฐานใหม่นะมีข้อมูลใหม่
โอ้ มันต้องมีเอกสารใหม่ข้อมูลใหม่ที่จะกลับเนี่ยคือปักหมุดตั้งแต่
ถูก
19 กันยา 59 ว่าฟ้องแล้วนะครับ
ต้อง ใช่
22 สิงหาเนี่ยคุณทักษิณกลับไทยหลังจากปี 59 ล่วงเลยไป7 ปี
7 ปีอ๋อ
7 ปีนะ
ดีนะ
แล้วก็พอ 28 สิงหาเนี่ยครับตำรวจปท.
ก็นำหมายจับ
ครับ
นะหมายจับหลังจากที่ศาลออกหมายจับนะไปแจ้งต่อกรมราชทัณฑ์ขออายัดตัวคุณทักษิณ
ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ย24 28 สิงหานะ
ครับ
ก็อายัดตัวในขณะที่อยู่ชั้น
ใช่ใช่
18 ชั้น 14 ครับ
34 แล้วก็หลังจากนั้นกระบวนการขั้นตอนพอถึง 19 กุมภาคุณทักษิณรับทราบข้อกล่าวหานะ
ครับ ครับ
แต่ปฏิเสธข้อกล่าวหายื่นขอความเป็นธรรม
วันนั้นไปที่สำนักงานอัยการนะ
ถูกต้อง
ครับวันที่ 10 เมษาที่บอกว่าอัยการสูงสุดจะนัด
แล้วก็
ฟังคดีปรากฏว่าอัยการก็เลื่อน
ใช่ เลื่อน
เนื่องจากว่าทำสำนวนไม่เสร็จเลื่อนครั้งที่หนึ่ง
ใช่ ตรงนี้คุณทักษิณอ้างว่าอัยการเป็นฝ่ายเลื่อนไม่ใช่เขาฝ่ายเลื่อน
ใช่อัยการฝ่ายเลื่อนอันนี้นะ
ครับ
วันที่ 28 พฤษภา
ขอเลื่อน
คุณทักษิณขอเลื่อนก่อนคุณทักษิณส่งหนังสือไปขอเลื่อนเพราะตัวเองติดโควิด
เพราะอัยการสูงสุดจะมีการพิจารณาในวันที่29ไง
ให้มารายงานตัววันที่
เลยยืด
29 เพื่อฟังคำสั่ง
ถูกต้อง
อัยการ
แต่29 พฤษภาคม 2567 อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคุณทักษิณคดี 112
ถึงแม้ว่าคุณทักษิณส่งหนังสือว่าตัวเองติดโควิด
ครับ
และก็ไม่ฟังขอเลื่อนได้ไหมอัยการบอกไม่เลื่อนแล้ว
ครับ
สั่งเลย
และเป็นที่มาของ 18 มิถุนายนที่จะถึงนี้แหละครับอัยการสูงสุดนัดคุณทักษิณเนี่ยเพื่อส่งฟ้องศาล
โดย อัยการแถลง 29 พฤษภาบอกว่าวันที่ 18 มิถุนาเนี่ยให้คุณทักษิณมารายงานตัวเพื่อนำส่งฟ้องต่อศาล
ถูกต้องและล่าสุดก็คุณทักษิณก็ให้สัมภาษณ์สื่อตอนที่ไป
ปทุมธานี
ปทุมธานีบอกว่า 18 มิถุนายนเนี่ยไปแน่
ไปแน่
ครับ
นะอัยการเนี่ยนะ ฉากทัศน์ของอดีตนายกเนี่ยนะเคยเลื่อนไปแล้วหนึ่งครั้ง
ใช่
นะครับตอนวันไหน เลื่อนนี่คือไม่ได้คุณทักษิณเลื่อนนะ
วันที่ 10 เมษายนไง
อัยการเลื่อน
ใช่
นะครับอันที่สอง ขอเลื่อนเนี่ยขอเลื่อนด้วยเหตุจะ เรื่องโควิด
ถูกต้อง
นะครับ
ขอความเป็นธรรมเพิ่มยังมีช่องทางสามารถทำได้
ต้นเดือนที่ผ่านมาขอความเป็นธรรมเพิ่ม
อีกครั้งหนึ่งอัยการ ลงความเห็นสั่งฟ้องและนำตัวไปฟ้องไม่ให้ประกันหรือได้ประกัน
ตอนนี้ถ้ามา
ครับ
แวดวงอัยการบอกว่าถ้ามาปรากฏตัวและ ให้อัยการนำไปที่ศาลศาลอัยการไม่คัดค้านการประกันตัว
ซึ่งส่วนใหญ่ในคดี 1-2 ถ้าย้อนกลับไปไม่ว่าใครแล้วแต่ฮะได้รับการประกันตัว
ได้รับประกันตัวหมดนะแต่ว่ามีการไปบอกแบบที่ให้เข้าใจผิด
ครับ ครับ
ต้องนะว่าการไม่ให้ประกันตัวเนี่ยไม่ใช่จริงๆไม่ให้ประกันเขาถอนประกัน
เขาตอบประกันเนื่องจาก
เขาถอนประกันเนื่องจากว่าตอนประกันตัวเนี่ยศาลจะมีเงื่อนไข
ผิดซ้ำเหรอ อ๋อห้าม
ว่า
ทำนู้นทำนี้
ห้ามไปกระทำผิดซ้ำ
เช่นห้ามพูดห้ามขึ้นเวทีเคลื่อนไหวห้ามอะไรเนี่ย
ห้ามไปนะห้ามไปทำอะไรปรากฏว่าคนที่เคลื่อนไหว1-2ส่วนใหญ่จะไปทำซ้ำก็เลยตำรวจขอถอนประกัน
ครับ ทำซ้ำ เลย แต่คนที่โดนคดีส่วนใหญ่ก็ได้รับการประกันตัว
ใช่ครับ
เพราะนั้นไปดูที่ว่าและแผนต่อสู้เกมต่อสู้ของคุณทักษิณเนี่ย
เนี่ย
อะไรบ้าง
ก็วันที่ 4 ที่บอกต้นเดือนที่ผ่านมานะคุณทักษิณยื่นเอกสารขอความเป็นธรรมเพิ่ม ถึงอัยการสูงสุด
ถึงอัยการสูงสุดยื่นเพิ่มนะฮะ
ซึ่ง ไอเนี้ยพอยื่นเพิ่มเนี่ยหลายคนบอกว่านี่แนวทางจะเลื่อนคดีหรือเปล่าเลื่อนไม่ไปหรือเปล่าซึ่ง
ซึ่งไม่ใช่
คุณทักษิณยืนยันเองแล้วว่าไปแน่นอน
ไปอันพร้อน18คุณทักษิณจะไปรายงานตัวอัยการเพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลแล้วก็18เนี่ย ขอประกันตัว
ขอประกันตัว
นะถ้าอัยการไม่คัดค้านก็
ไม่ถ้าไปปรากฏตัวอัยการไม่ค้าน
ไม่กันนะ ที่สำคัญบอกแผนต่อสู้อยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่หมายเหตุการยื่นเอกสารขอความเป็นธรรมเพิ่มเติมเมื่อวันที่4
ครับ
มิถุนายนเนี่ยไว้ต่อสู้ในชั้นศาล
ถูกต้อง
สำคัญยังไงเนี่ยไว้ต่อสู้ชั้นศาลเนี่ย
เพราะว่าพอขอความเป็นธรรมแล้วเนี่ยอัยการจะบอกว่าไม่เอาไม่ยุ่งไม่เอาไปให้ศาลด้วยไม่ได้กลายเป็นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ครับ ไม่ได้นะ อ๋อต้องส่ง
ต้องส่ง
ต้องแนบไปด้วย
ต้องแนบไปด้วยว่าผู้ต้องหา
ครับ
ยื่นขอความเป็นธรรมแต่มันเลยคั้นทบทวนใหม่เพราะอยู่ในบัญชีพยาน
ครับ และที่บอกว่าขอความเป็นธรรมเพิ่มเติม
ครับ
ที่เป็นหมัดเด็ดของฝั่งทนายของคุณทักษิณคิดว่าถ้าส่งแนบไปเนี่ย
อันเนี้ยเรื่องเนื้อหาอันแรกเรื่องเนื้อหาในคลิป
ครับ
ฉบับเต็ม ที่ให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้
ครับ นั้น
นะฮะอันเนี้ยอยู่ตรงนี้นะครับ
นะ ครับ
และก็เพื่อจะยืนยันว่าไม่ได้พาดพิงถึงสถาบันตาม
ไม่แสดงความอาฆาตมาตร้ายสถาบันนะไม่ครบองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นี่ไง
องค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ต้องดูหมิ่น
นี่
นะหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงอาการ ความอาฆาตมาตร้าย ต่อองค์พระมหากษัตริย์
อันหนึ่งนะ
พระราชินี
2
รัชทายาท
3
ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
4พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เท่านั้น
ถ้าองคมนตรี
องค์รีไม่เข้า
ไม่เข้า
องค์รีเพราะ
ถ้าหม่อมเจ้า
เข้าไหม
ไม่เข้า
ไม่เข้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณพยายามต่อสู้คือจะใช้คำนี้ครับ Palace Circle นี่ไง
ครับ
รอบรั้ววังเหรอรอบรั้ววังนี่ไงตรงนี้ว่าจะสู้ได้ไหม
ซึ่ ง นักภาษาศาสตร์ต้องตีความ
ที่ว่าเรา
ราช
เข้าเกณฑ์นี้ไหม
บัณฑิตยสภา
คน
จะเป็นคนตีความไหม
ผู้คนรอบๆผู้คนรอบๆอ่ะนี่ฮะที่บอกและในนั้นยังนอกจากเรื่องเกี่ยวกับไม่เข้าองค์ประกอบ 112แล้วนะ
ครับ เนื้อหานะเนื้อหาไม่เข้าเนี่ย
คุณทักษิณและทนายคุณทักษิณยังบอกว่าพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนเนี่ยถูกกดดันข่มขู่จากผู้มีอำนาจ
ครับ
ในยุคนั้นเมื่อกี้เขายื่นตอนปีไหน58อ่ะ
58
58ซึ่งยุคของ
ของคสช.
คสช. หลังการรัฐประหารปี57นะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นยุคคสช.เพราะมีการแจ้งความดำเนินคดีนี้กับตนในช่วงหลังจากคสช.
คุมอำนาจมาแล้วเนี่ยตั้งแต่22 พฤษภา
ตั้งแต่ยึดอำนาจ22 พฤษภาปี 57
ถูกต้อง อันที่สองพนักงานสอบสวนอีกแล้ว โฟกัส2อันเลยนะพนักงานสอบสวนไม่มีความเป็นอิสระในการทำหน้าที่นี่ตรงนี้น่าสนใจนะ
ใช่
ไม่เป็นอิสระ
สองข้อแรกนะจะพูดถึงพนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทำไม
ว่าไม่อิสระหรือว่าถูกกดดัน
ครับ ครับ
กระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ก็บอกว่าทั้งสองข้อเนี่ยคือพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนถูกกดดันพนักงานสอบสวนไม่อิสระเพราะฉะนั้น
ครับ ไม่มีอิสระ กระบวนการ
กระบวนการได้มาของพนักงานสอบสวนไม่ชอบ
มิชอบ นอกจากมิชอบและมีความเบี่ยงเบนไปตามผู้มีอำนาจต้องการโอ้โหนี่โฟกัสเลยเหรอ
ครับ คือเหมือนว่าผู้บังคับกำหนดแล้ว ว่าต้องผิด
ว่าต้องแบบนี้ ต้องผิด
เพราะฉะนั้นต้องทำให้ผิด
โอ้โหอารมณ์แบบนั้น
ครับ
ซึ่งก็จะแย้งประมาณนี้ประกอบกับคำให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณที่กล่าวถึงที่สื่อเนี่ยไม่ได้พาดพิงไม่ได้เมื่อกี้เราบอกแล้ว
ครับ เกาหลีใต้ เขาจะสู้เนื้อหาสองอย่างสรุปคือสู้สองเรื่อง
สู้ถึงนี้ สองอย่าง เทค
เรื่องหนึ่งเรื่องเนื้อหาเรื่องที่สองพนักงานสอบสวนขีดเส้นใต้พนักงานสอบสวนไม่มีอิสระและถูกกดดัน
กระบวน
ถูกต้อง
การได้มาหรือว่าพนักงานสอบสวนมิชอบ
ไม่ชอบ
และก็เนื้อหาก็ไม่เกี่ยว
คือในเนื้อหาก่อสู้ไม่ได้พูดถึงพนักงานอัยการนะเขาพูดถึงพนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนในความหมายนี้คือตำรวจใช่ไหม
ครับ
ตำรวจยุคผบ.ตร.
ชัวร์ บิ๊กแป๊ะ
แต่คนทำไม่รู้ใครนะ
ไม่รู้ใครเพราะเขาบิ๊กแป๊ะไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าคนทำเนี่ยเขาต้องมีหัวหน้าพนักงานสอบสวนคณะกรรมการสอบสวน
ใช่ ถูกต้อง
นะ
นะ
ขึ้นมาเนี่ย
แน่นอนครับคดีของทักษิณเนี่ยบอกแล้วว่าชื่อของทักษิณเนี่ยแน่นอนมันแบบอะไรกันเนี่ยมันไม่แยกไม่ออกระหว่างเพื่อไทย
ครับ
แยกไม่ออกฮะ
ก็คุณทักษิณเป็นเขาเรียกว่าผู้มีบารมีในพรรคเพื่อไทย
ผู้นำจิตวิญญาณด้วย
ผู้นำจิตวิญญาณพอๆกับคุณ อะไร คุณธนา
ธนาธรใช่ไหมค
ธรุ
ณธนาธรผู้นำจิตวิญญาณของก้าวไกล
ของก้าวไกลนะหรือ
ใช่ คดี112คุณทักษิณประกาศว่าไปรับทราบคำสั่งฟ้องวันที่18 มั่นใจคดีนี้ไม่มีอะไรเขามั่นใจนะฮะยื่นขอความเป็นธรรมและพยานหลักฐานใหม่ที่อ้างว่ามีน้ำหนัก
นี่ ประกาศแล้ว
น่าจะมีการปรับคมอีกครั้งไหม
โหนี่เกี่ยวกันเหรอ
ไม่รู้เกี่ยวกันไหม
อ๋อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอกว่าที่ปัญหาเนี่ยเขาบอกว่าที่วุ่นวายทุกวันนี้เพราะสายป่า
ของเพื่อไทยของเพื่อไทย สายฟ้า
บ้านป่านะก็เลยมีการบอกว่าจะเขี่ยลุงบ้านป่าหรือเปล่า
มันเกี่ยวข้องระหว่างเพื่อไทยกับคุณทักษิณไงและก็เกี่ยวข้องเรื่องของคดีของท่านนายกด้วยนี่
เพราะว่าเขาก็มองนะว่าคดีคุณทักษิณเพราะคนบ้านป่าหรือเปล่าที่เป็นตัวจุดมาตั้งแต่ปี 2558นะ
นอกจากในเนื้อหาแล้วเนี่ยแน่นอนครับเรื่องสิทธิสวเขาจะสู้ในแง่ของว่าสวนั้นมีอำนาจไหมมีสิทธิ์ไหมในการยื่นนะครับ
ครับ
คดีของคุณทักษิณไม่เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรมไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอันนี้รัฐมนตรีว่าการ
แล้วมันเลยไปแล้ว
ใช่ไหม
เพราะว่าอัยการสูงสุดเนี่ยนะ เป็นองค์กรอิสระอีกอันหนึ่งนะไม่ขึ้นอยู่กับกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ตำรวจ ก็เป็นอีกอันหนึ่งไม่เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะพลตำรวจเอกทวีสอดส่องบอกว่าการยื่นขอความเป็นธรรมผู้ต้องหาหรือจำเลยทำได้ทุกขั้นตอน
ใช่ทุกขั้นตอนทั้งขั้นตอนพนักงานสอบสวนขั้นตอนพนักงานอัยการและขั้นตอนศาล
ทุกขั้นตอนเป็นสิทธิ์ ใช่ ส่วนการสอบสวนที่มิชอบก็คือพนักงานสอบสวนเนี่ยนะถูกข่มขู่เนี่ยมีความสำคัญกับการพิจารณาคดี
ก็ใช่ไงเขาถึงต้องยื่นบอกว่า เหตุผลนี้แหละและถ้าเกิดว่าที่ผมบอกนะวันก่อนเนี่ยถ้าเกิดคุณทักษิณเนี่ย หรือทนายของคุณทักษิณไปหา พนักงานสอบสวนสักคนหนึ่งและบอกว่าตอนนั้นผมทำด้วยความกดดันและถูกชี้นำ
ครับ <laughs>
เอ๊ะทำไงอ่ะ
เขาหาเจอไหมคนเหล่านี้คนแบบนี้หาเจอไหม
โอ้ก็ตำรวจอาจจะหาเจอไหมล่ะ